พฤษภาพารวยเออนะ Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าพฤษภานี้จะนำพาความร่ำรวยเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตคุณค่ะเออนะ ดวงชะตาดึงดูดทรัพย์สินเงินทองเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตแบบรัวรัวรัวเออมีโอกาสที่จะมีเงินไหลกองมีทองไหลมามีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีเงินไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสายมีโอกาสในเรื่องของโชคลาภมีโอกาสในเรื่องของความร่ำรวยดวงชะตาดีดวงชะตามหาเศรษฐีมีโอกาสว่าจะมีทรัพย์เป็นทวีมีสินเป็นทวีคูณเออนะ ดวงชะตาเป็นแม่เหล็กดึงดูดทรัพย์สินเงินทองเนื้อออกมาเพราะฉะนั้นแล้วจะดึงดูดทรัพย์สินเงินทองความร่ำรวยความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์ความราบรื่นเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตนั่นเอง ค้าขายต้องบอกเลยร่ำรวยแน่นอนลูกค้าลูกหาจะเข้าไม่ขาดหากทำธุรกิจก็ต้องบอกเลยว่าจะมีคนว่าจ้างโดยตลอดเวลาและสม่ำเสมอหากทำงานประจำมีโอกาสได้เพิ่มเงินเดือนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตก้าวหน้าหรือได้โบนัสได้เงินพิเศษได้เงิน เงินเงินเบี้ยขยันหรืออะไรต่างๆนะเป็นเงินรางวัลพิเศษหรืออาจจะมีโอกาสที่จะได้ เงินเขาเรียกว่ารายได้เสริมนะมีโอกาสที่จะได้เงินเพิ่มเติมนะคะมีโอกาสเหลือเกินว่าการเงินจะดีมากๆในพฤษภาคมนี้ค่ะเออนะ เงินทองหลั่งไหลไหลมาเทมาเข้าสู่ดวงชะตาทุกช่องทางเพราะฉะนั้นจะได้รับการเงินได้รับทรัพย์แบบทุกช่องทางนะทุกทิศทางอย่างนี้ดีกว่าเออนะ หากมีคู่ก็ต้องบอกเลยจะเจอคู่ที่เป็นคนนิสัยดีนิสัยรวยนะมีโอกาสจะเจอสายเปย์มีโอกาสว่าจะได้รับการเปย์การอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือจาก เพศตรงข้ามหรือคู่ครองของคุณนั่นเองนะหากโสดอยู่อาจจะได้เจอคู่ที่เป็นสายเปย์อย่างที่บอกไปถ้าสถานะไม่ชัดเจนหรือว่ามีแฟนอยู่แล้วเป็นไปได้เหลือเกินว่าช่วงเวลานี้ดวงชะตาของคู่ของคุณก็จะขาขึ้นไปพร้อมๆกันกับคุณนี่แหละทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้มีการเงินการทองแบบทวีทรัพย์ทวีสินทวีคูณนะคะคู่ก็จะมีเงินด้วยนะคู่ก็จะส่งเสริมกันรวยด้วยคู่ก็จะส่งเสริมกันปังด้วยคู่ก็จะส่งเสริมให้มีเงินมีทองมีทรัพย์มีสินคู่จะส่งเสริมคู่จะสนับสนุนคู่จะเปเงินเปทองเปทรัพย์เปสินเปความร่ำรวยเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตของคุณนั่นเอง ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับความร่ำรวยในพฤษภานี้เข้าสู่ดวงชะตาชีวิตคุณค่ะเออนะ